เพิ่นให้สามตัวงวดบางยาเพิ่นให้งวดแรกเนาะ
ถ้าตัวใดพ่อ
สองสองหนึ่ง
ค่ะ
บาทนี้งวดที่สองนี่เพิ่นเพิ่นกระเด็นมาตัวเดียวเลยเนี่ยกันแปดเก้าสองกับแปดสี่ให้เด่นให้เด่นนักกูโมซุ่มนี่
งวดที่แล้วสองสองหนึ่ง
ครับ
งวดนี้แปดเก้าสองแล้วก็แปดสี่แม่นบ่พ่อ
ครับ ครับให้เด่นให้เด่นนัก แต่ว่าเจ็ดเก่าเนี่ยก็ล่องจังหน่อยบ่บ่ให้บ่ให้เด่นหลายหมอนั่นบอกหลานเว้าเจ้าอย่าลืมเด้อบ่งวดสิมานี่เจ้าซื้อไปเถอะข้าก็อยู่ฟังกันไปให้ให้เจ้าซื้อเจ้าบ่มีเงินมันว่า
ค่ะ
งวดนี้เพิ่นได้มาแล้วบ่พ่อ
ได้ได้มาเลยเด้
เพิ่นให้ตัวใดจ้า เลขปู่องค์ดำ
นี่แปดเก้าสองแปดสี่นี่เด่นสองตัวนี่ตัวเจ็ดเก้านี่ก็ซื้ออยู่แต่ว่าอย่าอย่าให้เด่นหลาย
ค่ะ
แต่ว่ามันคู่ตัวนี้ต้องเด่นหลายนี่
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นให้มาแล้ว
มาแล้ว
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดี FC ทุกทุกท่านนะคะ อยู่กับเจ๊ตังคนผู้ไทย เจ๊ตังค์พารวยนะคะ แล้วก็แนวทางโชคลาภนะคะ ใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องนะคะ ตอนนี้อยู่กับปู่ฤาษีอินดำนะคะ พ่อสำราญชัยนะคะ หมอลำใหญ่หมอลำดังนะคะ พี่น้อง โอ้หมากัดว่าหมาคือเฮาข่อยเนาะบ้านนี้ข่อยย่านอย่าเฝ้าเฮาเด้อลูกเด้อหมากัดบ่จ้าเออ ขออนุญาตเด้อ
มาสองกับสามบาท
เนี่ย
ค่อยออกโลกว่านี่แหม่นอนอยู่นี่แล้วกันนะ
โอ้ เพิ่นเฮาซื่อๆพี่น้องมีแต่ตัวฮู้ๆค่ะ
นอนอยู่คอกเฟื่องแม่ออกพอดี ก็ก็นี่นี่ก็ได้เลขมาเลยก็สีนี่
พ่อ
สามสามสองมันออกเวลาตีสองสามสิบสามนาฬิกา
อืม เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ค่ะ มองได้ละสิสัต
ควายออกลูกมาพ่อ
เออพ่อลูกบักเก้าเจริญนี่พอบัก
อืม ครับ
สวัสดีค่ะ
เก้าล้าน ครับผม
อ่ะสวัสดีคุณพ่อสำราญชัยนะครับ
มองทางนี้มันจังแก่งเนาะ
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
ครับผม
ปาดบรรยากาศจะมาคักแท้เนี่ยอยู่กับฟาร์มควายของคุณพ่อสำราญชัย
บรรยากาศคือดีแท้ นางอยู่เทิงห่านพุ่นเด้อพ่อ ปกติเราก็เคยอยู่เทิงห่านหมอลำ
เฟื่องก็นั่นเนาะเฟื่องก็เอาเอามาใหม่ๆซื้อมาใหม่ๆว่า
ครับ
หาเฟื่องมาไว้ย่างก็เอาโลกว่านอนอยู่ปดคืนกับยายนอนนอนซ่อน
ออกแล้วบ่พ่อ
นี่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 
นั่น
โอ้
ลูกบักห้อย
สมาหมานแท้พ่อ
ปา
ตัว
ลูกบัก
ด
ผู้ให้ตัวแม่
ลูกบักเก่าเจริญเนาะลูกนี่นี่
คือซื้อมวนแท้ค่ะ
อืมลูกบักเก่าเจริญพอมันได้ตัวแม่อีกแล้วออกมาบางอย่างก็ออกมาได้ตัวแม่อีก
โอ้
โอ้ คือหมานแท้
นี่นี่ยังยังตัวนั้นบาดนี่สิออกอีกแล้วไว้ๆนี่แม่มันน่ะตัวใหญ่ๆนั่น
ปลาคือหมานแท้พ่อ
แต่แต่ตัวแม่ไหม
ป้าจะพ่อเดา
เพิ่นนั่นพัดได้แต่ตัวหัวอัน
ค่ะ
เออหมอน่ะ
แสดงงวดนี้จะมีโชคนะพ่อเนาะ
คนมีโชคเอ็ดจังได้ก็หามบ่อยู่พี่น้อง
ตีสองเนาะสามสิบสามนาฬิกาบ้ามันคือตรงกับเด็กฤาษีกูสิเนาะบอกสามสองสองนี่อันบักสามสามสองนี่เนาะว่ะ
ค่ะ
บ่ครับ
เด็กฤาษีบ่ได้นี่สองแปดเก้าแม่นบ่บัด
บ่ครับ
ฤาษีองค์ดำผู้นี้บ่ได้แปดเก้าสองนาน
ค่ะ อื
บัตรมาบัตรองค์ดำนี่บ่ได้เจ็ดเก้ากับแปดสี่หมอฤาษีบ่ได้สี่เก้ากับแปดเจ็ด
ม ค่ะ ค่ะ
พ่อที่ว่าปู่ฤาษีอินดำเหมือนไหมครับ
โอ้ เออองค์ดำนี่ผู้ฤาษีองค์ดำ
เพิ่นว่า ครับ เพิ่นว่าจะโทรมาหา เพิ่นโทรมาหาพ่อได้ยังครับ
มือมือก่อนมีมีแต่ลานบักมันได้แหละมันโทรมาแหม
ครับ อืม
ค่ะ
ว่าเนาะอันผู้ลุงจะซื้อแล้วบ่ว่าซั่นยังบ่ทันซื้อร้านเด้อว่าว่าข้อยจะฝากเงินไปให้เจ้าจักหมื่นห้าให้เจ้าเจ้าซื้อนี่ได้มันว่ามีจะบ่เงินมีอยู่ว่าพอลุง
ครับ ครับ
ป๊าด
มีอยู่ร้านนี่มันมันได้80,000นี่มันบ่เคยซื้อจักเทื่อบักทหารไปหากล้วยไม้ก็พอมัน
อืม
ค่ะ
ไปพ่อกับเพิ่นแม่อยู่ผู้มโนผู้บักใหญ่แม่ไปหากล้วยไม้ไปขายหมอทหารเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ร้านน่ะ
ซื้อตัวเท่าไรก็หมื่นห้า
บ่แล้วมัน มันว่าสิสิฝากเงินมาให้พ่อลุง15,000ให้ซื้อเลข
ครับ
ค่ะพ่อ
ข่อยเลยว่าข่อยมีอยู่ร้านได้ว่าบ่ต้องบ่ต้องฝากมาดอกข่อยว่า
พ่อตอนเพิ่นเขียนให้สองสองหนึ่ง
ค่ะ
เออ2.1อันนั้นตอนข่อยบ่ซื้อ
ลักษณะแบบใดก็คุณพ่อเพิ่นตอนไปเจอฤาษีเห็นไหมคล้ายๆหยังก็ครับ
โอ้หมอหมอหมอนั่นบ่หมอให้ฟังบ่
ครับครับ
หมอหมอไผหนอเว้าให้ฟังหนอว่าบักบ้านเราข้ามมันแหละหมอทหารรุ่นเดียวกัน
ค่ะ
มันว่าคันมึงอยากรวยมึงขึ้นไปภูมโนนี่ฤาษีองค์ดำเพิ่นสิอยู่หันว่าแต่ว่าบ่บอกเลขหรอกเพิ่นเพิ่นหักสิเว้าของเพิ่นไปหันหมอนั่นว่า
ครับ
หมอเลยขึ้นไปหากล้วยไม้อยู่หันไปพ้อเพิ่นพอดีนี่
อืม ค่ะ
องค์ดำนี่เพิ่นเลยว่าบ้าเงินนี่เราว่าอย่าอย่าอย่าเก็บไว้หลายเด้อว่าซั่นเจ้าเจ้าเป็นทหาร เก็บไว้จัก221บาทหั่นเราบ้าบอกเลขกูบ่หมอน่ะว่าหรือจังไดหมอก็คิดอยู่เด้หมอบ่เคยซื้อเลขเนาะ
ครับ
อ๋อ บอกว่าเงินนี่อย่าเก็บไว้หลายบ่พ่อ
บานเลยบ่คัก เออบ่ให้เก็บหลายบานแล้วเราเขียนให้บาทนี่ก็มัน คนมันปึกหลายเราว่ะเพิ่นเว้าเพิ่นเลยเขียนตัวนี้ตรงๆเลยได้บาดนี้เขียนเป็นเลขไปเลยนะ
ค่ะ
งวดสองสองหนึ่งน่ะแมัน
ตัวใดพ่อ
เอองวดเอองวด2ตัว1แล้วเราเขียนลงนี่เด้อนี่เราว่า
บ่พ่อ ค่ะ
นี่นี่แบบชื่อไว้แบบนี้บ้าบอกเลยข้างหมอน่ะว่าได้กล้วยไม้มาหมอมาบอกให้พ่อให้แม่หมอซื้อซื้อวัดตระกูลหมอนั่นล่ะพี่น้อง
ค่ะ
โอ้สามตัวตรงๆ
น้องหมอล่ะซื้อเหมือนกันเด้
สองสองหนึ่ง
เป็นเป็นเลขของปู่องค์ดำที่จ้ะพ่อ
นี่เออองค์ดำพุ่นนี่อยู่ผู้มโนให้ญ่นะเพิ่นมองมองฤาษีเราอยู่ไปอยู่ตะกี้บ้านฤาษีเราย้ายไปอยู่ผู้ค่อยไปอยู่อันพูดแล้วเมืองลาวเพิ่นนี่ฤาษีตัวนี้
โอ ปู่องค์ดำ
ค่ะ
เพิ่นนี่เพิ่นนี่สิมาแทนหรือจังไดก็บ่ฮู้
ค่ะ
ผู้ใหม่บ่พ่อ
ผู้ใหม่เด้นี่ องค์ดำนี่
แสดงว่าภูมิดีเนาะค่ะเนาะ
เพิ่นเพิ่นเออเพิ่นหากูบอกงวดแรกเด้นี่เพิ่นสิบอกหกงวดพ่อเพิ่นว่าบอกกับมันแหมบอกกับหลานนั่นบอกกับหานนั่น
ครับ ที่เพิ่นหลานไปเจอเป็นยังไงก็พ่อคล้ายๆคนบ้าที่บอกพ่อที่พ่อได้ยินครับ
ห้วย อันนี้บ่
ที่เพิ่นเขียนให้ไหม
เออคือ มันว่าเลี้ยวเบิ่งก็เป็นตาย้านคือคนบ้าคนหลงป่าจะคือคนป่านี่
ครับ
มันว่าเลี้ยวเบิ่งแต่ว่ามันบ่เบิ่งบ่เบิ่งหลายมันว่า
ครับ
นี่เด้เพิ่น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 เขียนให้นี่มันว่าของของมันได้นี่
อ๋อลายมือเพิ่นบอกพ่อ
มันฝากฝากมาให้เออข่อยก็เลยจับจื้อไว้เลยแหม
โอ
อ๋อ อันนี้คือ้งวดก่อนสองสองหนึ่ง
เอองวดเอองวดก่อนนี่เพิ่นเขียนเขียนมาแบบนี้เลยมันว่าให้ให้เจ้าไปเบิ่งผู้ลุงมันว่าฝาก
ครับ
ค่ะ
มาให้ผู้ลุงเบิ่งแหม
จ้ะ
ที่แรกเพิ่นบ่เชื่อบ่ครับพ่อ
ห่วย เออ
แต่ว่า
เอามันบ่
นิ้วมือนี่ยังสะอาดอยู่บ่พ่อเพิ่นแนมเห็นน่ะ
มันว่าเลี้ยวเลี้ยวเบิ่งเลี้ยวเบิ่งตีเลยเมื่อคือคือ คือพวกหน้าใหญ่ๆนะมันว่าขาวงามแท้หมอว่า
ครับอืม
แต่ว่าเบิ่ง
ครับ
ว่าบ้าก็
หน้าตารูปลักษณ์มันคือคนบ้าติ
เออคือ คือบ้าผมเอาเป็นญาติมันว่าเขาเจ้าเป็นเจ้าญาติเนี่ยผู้ลูกแลนใหญ่แล้วมันว่า
บัดไปเบิ่งมือเบิ่งตีน เอ้าคือดูดีคือเป็นคืออัน
เออ เราบ่ดุนะมันว่า
อืม
ครับ
ค่ะ
มือสะอาดดีมาหรือนายใหญ่ๆมาลี่อยู่แถวนี้บ่หมอว่านายพ้นนายอันนั้นเพิ่นบ่นอนว่า
ค่ะพ่อ
คนบักงามนึงแต่ว่าหักเป็นตาย้านแนวบ่จักหนวดลุกคุกข้างเนาะเนาะผมยาวมันว่า
ครับ แสดงว่าหลานของคุณพ่อไปเจอครั้งแรกเลยแม่นบ่ครับอืม
เออครั้งแรกเลยได้นี่ไป ไปพ่อเพิ่นนี่
ไปเห็นครั้งแรกก็ได้สามโตเลยติ
อืมฝากมันนำบักล้านเด้อบักล้านลงมาหลานเจ้าฝากเรียกมาให้เจ้า
ครับ
จ้ะ
พ่อใหญ่มันว่าใส่บ่เบิ่งน่ะโอ้แม่นหรือ2 2 1แม่นอยู่แล้ว มันบอกข่อยซื้ออยู่แต่ว่าข่อยบ่ได้ซื้อว่ะ
เพิ่นเขียนให้เลยบ่ครับ
เพิ่น
ฮะ
เพิ่นเขียนให้เลย
สองสองหนึ่งนะคะเข้า
เออเขียนเขียนให้เลยได้นี่
อืม
สามตัวตรงๆเลยนะคะท่านผู้ชม
หนัง หนังสือเราเลยนะหั่นเนี่ยอันเบิ่งเบิ่ง
มันไปจับเลย
อันนี้คือลายมือเพิ่นเลย
คักดูหั่นเออนี่นี่หนังสือเพิ่นฤาษีองค์ดำได้หนังสือเพิ่นเองได้เขียนน่ะ
อืมฤาษีองค์
อ๋อ นี่นี่นี่
เออ
ดำ
นี่เพิ่นเขียนให้เลยสั่น
เออมาให้เบิ่งเลยในในอักษรของเพิ่น
สองสองหนึ่ง
ครับ
เลยแหมเขียนให้เลยได้
ค่ะ
งวดที่ผ่านมาสอง
อืม
เอองวดที่ผ่านมาเนี่ยหนังสือเราน่ะว่าว่าเราคือหนังสือเขียนงามแท้มันว่า
สองหนึ่ง
คนจบสูงๆเติบอยู่ได้นี่มันว่า
ค่ะ
อืมแต่ว่า
อืม
หลานเว้า
แนมเบิ่งก็คือจั่งคนบ้า
เออเออเป็นตาย้านมันว่าคันแม่นพอลูกบ่เห็นย่านย่านอยู่ในอยู่ป่าในดงมันว่า
อืม ครับ
น้อยกูแลนใหญ่แล้วว่ากูบ่อยู่แล้ว
วันนี้ไปพ่อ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 เพิ่นแล้วเว้ากับเพิ่นเพิ่นสิให้จักงวดก็ค่ะพ่อ
ให้หกงวดมันว่า
ให้หกงวด
เมื่อก่อนมันก็โทรมาได้บาง
ครับ
มื้อแรงมื้อแรงมื้ออื่นก็สิโทรหาผู้ลุงอีกย่านย่านผู้ลุงบ่ซื้อ
ครับ
เลขตัวนี้มันว่า
อย่าลืม
อืม
เออถือออกให้อีกแล้วเฮ็ดบ่หกงวดนี่สิให้ถือทั้งหกงวดเลยเขาว่าแหมมันบอก
ครับ
ค่ะ
ให้ฟัง
ครับ
โอ้ฉันถูกแล้วว่าคันหกงวดจะรวยได้แล้วมันว่าคันซื้อหลายบางงวดนี่ค่อยซื้อหลายแล้วมันว่า
งวดงวดวันที่หนึ่ง
ครับ
ค่ะ
หมอว่าหาซื้อแบตเตอรี่หาก็ได้18ใบมันว่า
โอ
มันโทรมาน่ะ
้
เลขตัวนี้น่ะอ้ามึงไปซื้ออยู่ไสอยู่แถวอุบลมันว่า
อืม
มันเป็นทหารอยู่ค่าย
งวดวันที่หนึ่งจะเป็นงวดที่สอง
มันเป็นทหารอยู่ค่ายประจนมะขวงนี่แม่มันเป็นผู้หัวหน้าควบคุมเขาอยู่นี้บักนี่มันเลยไปหาพอมันพอเนี่ยพาไปคือเอากล้วยไม้
ค่ะพ่อ
ครับ
ค่ะ
ค่ะนะ
แสดงว่างวดนี้เพิ่นก็เขียนให้แล้วแม่นบ่พ่อ
เออเราเราเราเขียนเขียนให้หมอเลยนี่นี่นี่ตัวเดียวสิได้ละบ่หลายตัวได้ของเพิ่นน่ะ
ครับ ครับ
บ่คือเฮาได้นี่เฮาให้ครูได้ของเพิ่นตัวเดียวนี่
มันมีตัวใดแน่พ่อ
ของเพิ่นนี่892ของเฮาเพิ่น298แหมอ้าวคือกลับกันสิ
อืม เอาของปูอินดำแปดเก้าสองบ่พ่อ
เลข เออนี่เลขเฮามันถูกตรงๆแม่นบ่โลกเลขเราบัดพันมาตัวนี้ได้บัดเห็นบ่79ของเฮาก็79คันมาสิเนาะ
ค่ะ
คันขึ้นไปสิก็84นี่ ของเพิ่น
ค่ะ
84 ของเฮาก็ถูกเด้
อืม
8749ของเฮาได้นี่ ของฤาษีได้นี่
ค่ะ
มันเลขตัวเดียวกันแต่ว่ามันกลับกันซื่อๆแหม
อืม บอกว่าผมอยากถามของปูอินดำก่อนนะแม่พ่อ เพิ่นให้เน้นๆมาตัวใดจังสิแม่ครับ
อืม เพิ่นเพิ่นเด่นมาบ่
ครับ
84นี่
ครับ
แปด
ตัวเดียวได้
สองตัวในแปดสี่
สี่
เออล่างได้
สามตัวนะพ่อ
สามตัวก็แปดเก้าสองตัวเดียวเลยแหม
ครับเนี่ยผมเลย
แปดเก้าสองกับแปดสี่เนาะค่ะเนาะ
เออบ่หลายตัวเด้ เออ นี่แหละนี่เขาเล่นตัวนี้ได้นี่เพิ่นนั่นเออเพิ่นนี่นั่น
ซ้ำนี่เพิ่นให้
อืม
ให้แค่นี้บ่พ่อปูฤาษี
ฤาษี ฤาษีองค์ดำให้ให้เท่านี้เพิ่นเนี่ย
ค่ะ
ครับ
แต่เลขเลขเฮาก็ให้ให้คู่หนึงนี่332แล้วก็298ของเฮาได้นี่
เอาเอาของปู่ฤาษีอินดำให้
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
FC เบิ่งซะ
เอาของ
เอา
ก่อนเนาะ
อินดำก่อนนะครับ เพราะว่าญาติ FC เพิ่น
เอาองค์ดำเนาะ
ค่ะ
สับสนนะครับ
เออนี่องค์ดำนี่ก็ตัวนี้แหละ84เด่นได้นี่
ครับ
ค่ะ
เด่น84แล้วก็ เด่นบักสามตัวนี่ก็แปดเก้าสอง
ครับ
ค่ะ
ของเพิ่นมันงวดวันที่หนึ่งนี่ไหน
ครับ
หมอ
อืม
แต่งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้สองสองหนึ่งแม่นบ่พ่อ
บอกมา ให้สองสองหนึ่งนี่นี่
อีหยังเจ็ดเก้าของปู่อินดำอีหยังพอตัวร่องบ่
นี่นี่นี่ตัวนี้นี่ ฮะ
เจ็ดเก้าคือตัวร่องบ่ของ
อ่ะอันนี้บ่เออเออตัวเฮาเฮาเพิ่นว่าบ่บ่ให้ซื้อหลายหมอหลานเว้าได้นี่
อ๋อตัวร่องเจ็ดเก้าเขียนนำ
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้บอกหรอกว่าให้ฤาษีองค์องค์ดำเราบ่บอกว่าบ่ให้ซื้อหลายเด้
อ๋อ
ลูกหลานว่าบ่ให้ซื้อหลายตัวนี้ให้ให้เด่นตัวนี้
อ๋อ
หลานเว้า
ให้ซื้ออยู่แต่ว่าบ่แม่นตัวเน้น
เออเราบ่เว้าได้อันนั้นเราเราเขียนให้แล้วๆเลย คนมันปึกเราว่าต้องเขียนให้แบบนี้จังสิฮู้
อืมเจ็ดเก้านำตัวหนึ่งเนาะพี่น้อง จะเป็นตัวร่องไว้ตัวกันไว้
อย่า เออเราว่าอย่ามาถามว่าบอกเลขบอกหวยเด้อเพิ่นว่าบอกบอกบอกหมอน่ะแม่หมอทหารหลานน่ะ
ค่ะพ่อ
ค่ะ
ครับครับผมบ่ถามดอกครับ ผมเอาอันบัตรใจมาให้มาให้ปู่หมอว่าบ่บ่บ่เอาดอก
ค่ะพ่อ
ให้ซุมเจ้าข่อยข่อยมัน
โอ้เพิ่นได้โชคสองสองหนึ่งแล้วเพิ่นเลยสิเอาเงินไปถวายเพิ่น
มันมีพออยู่พอกินแล้ว เออเอาเงินไปถวายเพิ่นบ้านเพิ่น
จ้า
เพิ่นเพิ่นก็มีหมู่อยู่นะมันอยู่นำเพิ่นน่ะ
ค่ะ
หมู่หรือสมุนก็บ่ฮู้แหล้วหมอนั่นก็พายามจักสิยามหยังบ่ฮู้มันว่า มานำเพิ่นน่ะหมอนั่นก็ได้
ถือว่าเป็นโชคเลยเนาะพ่อไปเห็นครั้งแรกกันเนาะ
หมอนั่นบ่ปากหมอนั่นน่ะบ่ปากบ่เว้าถามก็บ่เว้า
ค่ะเพิ่นสิใหายจักงวดก็พ่อ
เจ็ดงวดอันหกงวด
ตอนนี้คือเป็นงวดที่สองบ่
งวดงวดเอองวดที่สองนี่
ค่ะ
สาธุเด้อปู่เด้อ
อ่ะพี่น้องให้โชคให้หมานำกันสุขูสุคน
โอ้ยข่อยว่าคันคันถือบัก ของฤาษีนี่บอกบอก892นี่หลานเขาว่า ดังทั่วปัดมันมันไปบอกพี่บอกน้องมันอยู่เทาแท่นอยู่อุบลอยู่ศรีสะเกษบอกว่าได้น้องมันนั่น
ครับ
แต่
มันได้ลูกได้ลูกสี่คนน้องชาย
แต่ว่าแปดเก้าสองนี่อันผู้เอามานี่บอกทั่วเบิดแล้ว
ถูกเอาถูกเอิญบอกบอกร้านมันเหลือซื้ออ้ายน้องมันเนาะ
ครับ
น้องมันอยู่สุรินทร์ไปเอาผัวอยู่มันก็โทรไปบอกให้ซื้องวดหมอยาเขาก็ถือห้อยหลายเติบแล้วถือปัดคู่คนน้องนั่น
ค่ะ ค่ะ
ครับ
มันบอกให้น้องมันซื้อ
อืมแต่ตรงๆนะพ่อเนาะ
มันเป็นลูกกก ฮะ
แต่สองสองหนึ่งตรงๆอ่ะที่ผ่านมา
เออตรงๆเลยนะนี่นี่นี่ถือตรงๆเลยนะเพิ่นเนี่ย
อ่ะพ่อ เอาตัวเลขแนวทางของปูฤาษีองค์ดำนะครับ
ครับครับ
อันนี้ปู่ฤาษีองค์ดำให้ FC ดูก่อนเนาะ
ครับ เพิ่นไหมานะครับ
เออเอา
นะคะ
งวดที่ผ่านมาปูเพิ่นให้สองสองหนึ่งนะครับแต่ว่างวดนี้เพิ่นให้มาแปดเก้าสองแปดสี่ตัวกันคือเจ็ดเก้านะครับ
ครับ ครับ
นี่แค่นี้เนาะครับเนาะ
ครับอย่าลืมว่าเพิ่นสิบอกให้หกงวดเท่าไหนหมอว่า
โอ้มันจะให้หกงวดป่ะ
เออเออ
อ๋อ
ครับ
แล้วแล้วเลยบานนี้
ครับ
แต่เพิ่นจะไปไสเพิ่นบ่บอกไหม
จะให้แค่หกงวดบ่พ่อ
ครับ
อืมค่ะเพิ่นว่าจะให้แค่หกงวด
เป็นหยังกะยาหมอนี่ว่าขอขอแต่ว่าได้หกงวดก็พอแล้วหมอว่าหมอ
ครับ
อืม
นั่น
ค่ะ
แต่ว่าสิบ่บอกไผบอกแต่ผู้ลุงนี่ได้กำนอกนุ่งเขาเท่านั้นเด้
อืม ครับ
เออสิบ่บอกผู้อื่น
แสดงว่าพ่อจะรู้เป็นคนที่สองเนาะ
ครับ
แสดงเป็นความ
นะคะ
แต่แต่แต่คนจะไปขอถ่ายคลิปนี่หมอหมอยังบ่ถ่ายเด้
โชคดีของหลานเนาะครับเนาะ ครับ
อืม
ย่านมันดังทั่วโลกมันว่าบ่บ่ต้องถ่ายเดี๋ยวผมสิมาบอกคือเก่ามันว่า
ครับ
อาจสิขออัน
บอกให้ซื้อนำกันคือเก่า
อืม
ลงคลิปขอเบอร์โทรจังสียังบ่ทันได้ให้
อืม
บ่มันบ่ให้เด้
จังสิ
ครับ
อืม ถ้าแม่นใหายก็ใหายแต่เบอร์พ่อเนาะ
มันว่าห้ามห้ามบอกคนเด็ดขาดผู้ลุงมันว่า
พ่อพ่อจำเบอร์โทรได้บ่เบอร์โทรของพ่อนั่นเพื่อ FC เป็นโชคดีมีโชคลาภนำ
โอ้เบอร์เบอร์โทรจำได้อยู่
ครับ
เอาเว้าแล้ว
บอกบอก
ศูนย์
จ้ะพ่อ
มาเลยครับ
แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เก้าหนึ่งเก้า
เก้าหนึ่งเก้า
สองหกอันสามหกแปดห้า
ค่ะ
สามหกแปดห้านะครับเป็นเป็นเบอร์ของคุณพ่อสำราญชัยนะครับ
ครับเท่านั้น ครับครับผม
เพื่อผู้ใดโชคดีมีโชคลาภอยากร่วมทำบุญกับคุณพ่อสำราญชัยนะครับ
ครับ
กับตัวเลขของปู่ฤาษีองค์ดำนะครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้ตรงๆสามตัวสองสองหนึ่งนะครับ
ครับ
งวดนี้ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อ
งวดนี้ให้ตัวไหน อ่านให้ FC ฟังหน่อยตัวไหนคะ
แปดเก้าสองสำหรับแนวทางสามตัวนะครับสองตัวจะมีแปดสี่ที่เน้นๆนะครับ
ค่ะ
ตัวกันก็คือเจ็ดเก่าหามลืมเด้อครับเด้อ
งวดวันที่หนึ่งธันวาคมนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ
ครับใกล้ใกล้สิฮอดนี่ล่ะ
ค่ะจะได้
แต่ฝันเห็นเกี่ยวแต่กับรถว่าสิเอารถคันนั้นไปเฮ็ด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 เวทีหมอลำ
ครับ
ค่ะ
ฝันอยู่แล้ววางยานี่แม่นนอนกำลัง
ครับ
ค่ะอ่า
ฝัน
เอาเดี๋ยว
สำหรับคลิปนี้เป็นตัวเลขของ
เออกำลังสิ
ครับ
ปู่องค์ดำเนาะพ่อเนาะ
ตัวเลขเนาะ
อืม ครับ
ครับ
เดี๋ยวขอเอา
เดี๋ยว
ค่ะ
ตัวเลขลงก่อนค่ะ
รอติดตามความฝันของคุณพ่อ
ค่ะ
คุณพ่อกับฝัน ฝันแม่นนะครับ รอติดตามนะครับ
เดี๋ยวรอติดตามความฝันนะคะ
รอแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นตัวเลขแนวทาง
เออเอาไปเลยบ้านนี่ไปไปหารถพุ่นล่ะ
ขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์ค่ะ
อ่ะขอบคุณ
เออนี่บึกบึกควายงามจังหน่อยเลยควายงาม
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ